สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับน้าเดชเหมือนเดิมนะครับ น้าเดชก็มาอัปเดต เรื่องขององค์ปู่ปาริจิตนะครับที่บ้านกกอกนะครับบ้านลุงพล นะครับวันนี้ก็มีความคืบหน้า ของ อการเอาวัตถุมงคล นะครับวัตถุมงคล ใส่เข้าไปในตรง หัวใจพญานาคที่เขาเรียกว่าหัวใจพญานาค ใส่เข้าไปตรงนั้นวันนี้ก็ทำทำพิธีแล้ว ทำพิธีแล้วก็แล้วก็ปิดเลยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรบ้างที่เราจะใส่ไปตรงนั้นโอ้เดี๋ยวขอบคุณ ขอบคุณ ทุกท่านที่ให้กำลังใจน้าเดชนะครับขอบคุณขอบคุณมากๆนะครับทั้งที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยโอ้ขอบคุณมากๆที่ ติดตามติดตามน้าเดชแล้วก็ให้กำลังใจน้าเดชมาเอามาดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาเริ่มกันตรงนี้เลยนะครับนี่ ของต่างๆของมงคลต่างๆมีพร้อมแล้วนะครับเนี่ยที่ที่เขาจะใส่เข้าไปก็เนี่ยอยู่ที่ ตรงหน้าอกด้านหน้าของ องค์ปู่ปาริจิตนะครับนี่นี่ก็เป็นเครื่อง วัตถุมงคล ที่แต่ละคนแต่ละคนเขาให้มานะครับเขาให้มา อันนี้ก็เป็นดอกไม้นะครับมีดอกไม้ด้วยดอก ดอกไม้ที่จะ บูชาของ พญานาคองค์ปู่พญานาคเนี่ยมีมีหลายชนิดนะครับแต่แต่ที่นี่ที่บ้านลุงพลนี่ผมเห็นแต่ <coughs> ดอก ดอกไม้สีเหลืองนะครับดอกดาวเรืองดอกดาวเรืองนี่ก็ใช้ได้ดอกมะลิอะไรก็ได้แต่ว่าเขาเห็นแต่ดอกดาวเรืองตัวนี้เขาจะดาวเรืองนะครับ อ่านี่ก็เป็นเครื่องบูชาที่เขาจะเอามานะครับเนี่ยเป็น ทั้งสีเหลืองสีแดงนะครับมีนี่ผู้ที่เข้าร่วมนะครับมีป้าแตนเนี่ยป้าแตนกำลังถ่ายรูปอยู่ครับป้าแตนกำลังถ่ายรูปอยู่ ข้างบนนั่นแหละที่เป็น เป็นนั่นแหละเป็นองค์เป็นหน้าอกพญานาคนั่นแหละ หัวใจพญานาคนั่นแหละก็จะใส่ไว้ตรงนั้นนะครับก็ใส่แต่นี่มันมีนั่งร้านอยู่ด้วยเพราะเขาเอานั่งร้านออกไม่ได้เพราะว่าเขายังยังทำไม่เสร็จเนี่ยมีนั่งร้านด้วยแต่ว่าเขาจะทำก่อน ครับเขาจะทำก่อนนี่ลุงพล วันนี้ลุงพลใส่เสื้อขาวเลยแต่งชุดขาวนะครับ กำลังยืนร่วมในพิธีด้วยนะครับ นี่พระอ๋อนี่เป็นพระ พระที่เขาให้มานี่ต้องทั้งหมดนี่ใส่ลงไปด้วยนี่ลุงพลลุงพลก็จัดการเนี่ย ทั้งผู้ที่เข้าไปร่วมเนี่ยจัดการ รวบรวมกันเนี่ยได้มาเยอะแยะเลยเนี่ยนะเตรียมห่อกันต้องห่อห่อใส่ ใส่ผ้านะครับห่อใส่ผ้านะครับ นี่เตรียมกันแล้วนี่เตรียมกันแล้วนะครับเตรียมกันนี่มีเยอะแยะเลยนะครับมีเยอะแยะเนี่ย ทั้งผ้าทั้งอะไรเยอะแยะเลยครับเนี่ยเตรียมห่อกันนะครับ เนี่ยลุงพลก็ยืนอยู่นะครับยืนอยู่นะครับ เนี่ยมีของของที่เป็นมงคลเยอะแยะนี่ข้างในนี่ก็เป็นพระนี่มีลูกแก้วด้วยนี่ลูกแก้วสี สีฟ้าฟ้านะครับสีฟ้าฟ้านะครับมีลูกแก้วด้วย นะครับมีมีอ่า เยอะแยะเนี่ยมีแผ่นทองเนี่ยแผ่นทองก็มีนะเขียนชื่อเขียนอะไรก็จะเขียนชื่อเข้าไปก็แล้วแต่นะครับ นี่มีลูกแก้วลูกสีเขียว นะครับลูกสีเขียวเนี่ยใส่ร่วมกันไปด้วยนี่มี เอฟ ซี เยอะแยะยืนกันอยู่นะครับยืนถ่ายตามกันอยู่ เอฟ ซี ลุงพลก็ยืนอยู่ อ่ามีลุงพลยืนอยู่หันหลังให้ใส่เสื้อสีขาวนะครับ นี่ก็ให้ดู ให้ดู อีกมุมหนึ่งนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะให้ดูพิธีทั้งวันเองนะครับพิธีที่ว่า เขาทำพิธีเอาเครื่องมงคล เอาวัตถุมงคล ใส่เข้าไป ในในช่องหัวใจพญานาคนะครับวันนี้เขาใส่เสร็จเขาก็ปิดเลยนะครับปิดเลยใครจะมาร่วมก็มามาได้วันนี้เอา เครื่องอะไรก็แล้วแต่มาจะเขียนชื่อเขียนอะไรก็ได้ในแผ่นทองนะครับจะทำบุญอะไรก็ได้ มี วัตถุมงคลอะไรก็ใส่เข้าไปได้เนี่ยเขาทำเขากำลังเนี่ยเนี่ยเขากำลังกำลังจะ ใส่อยู่นี่เป็นทองเป็นทอง อันนี้เป็นทองที่ที่เขาจะใส่เข้าไปนั่นนะครับเขาก็รวมรวมรวบรวมกันไปนะครับรวบรวมกันอยู่อันนี้ก็ให้มาดูบรรยากาศข้างนอกนะครับ อันนี้ก็ที่โดม โดมนะครับที่โดมที่ว่าเขาย้ายมาใหม่นี่โดม แม่โสระพีนะครับเขาย้ายมาใหม่จากจากอีกฝั่งนึงครับเห็นว่าย้ายมาจากฝั่งนี้ อ่านี่ก็อีกมุมหนึ่งนะครับอีกมุมหนึ่งนี่เครื่อง วัตถุมงคลที่เขามารวมตอนนี้ยังไม่ใส่ นะครับยังไม่ใส่นี่ยัง ยังรวมกันอยู่ที่นี่รวมนี่เดี๋ยวก็จะทำพิ ทำพิธีเสร็จก็ใส่เลยเดี๋ยวลุงพลเป็นคนใส่ ลุงพลเป็นคนใส่นะครับ นี่ให้เห็นกันชัดๆเลยเนี่ยเห็นชัดๆเลยมีพระมีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ นี่เขาห่อห่อกับผ้าน่าจะเป็นผ้าผ้าต้องใช้ผ้าสีแดงน่าจะเป็นอย่างนั้นเห็นมีผ้าสีแดง ครับมี ลูกแก้วนะเห็นมีลูกแก้วอยู่ด้วยลูกแก้วนะครับเนี่ย มีดอกไม้ ดอกดาวเรืองนะครับดอกดาวเรืองนะครับนี่ก็พิธีนี่ก็เป็น พิธี เริ่มพิธีอยู่นะครับนี่เริ่มพิธีอยู่ว่ามีอะไรบ้างครับเริ่มมีอะไรบ้างเนี่ยผูกมัดเตรียมแล้วเตรียมที่จะ นำเข้าแล้วนะครับเตรียมที่จะนำเข้าว่ามีอะไรบ้างเตรียมนำเข้าไปแล้วเนี่ยครับเยอะแยะเลยใส่เข้าไปตรงนั้น นะครับที่ที่จะใส่เนี่ยมันก็ ข้างล่างที่บอกว่าประมาณสองเมตรก็เทก็เทปูนไว้เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนนี่จะเป็นโล่งๆก็เทปูนไว้แล้วก็เอา เหล็กเหล็กเสริมเข้าไปก็กลัวตรงนั้นพอรับน้ำหนักจากเศียรลงมาดังนั้นก็จะเทปูนช่วงล่างเนี่ยก็จะเทปูนนะครับ เนี่ยเครื่องวัตถุมงคลนะครับ เนี่ยเขาจะใส่ไว้ตรงนี้นี่ลุงพลเริ่มเริ่มเริ่มจะมาใส่แล้วเนี่ยเริ่มใส่แล้ว เนี่ยนะลุงพลเริ่มมายืนแล้วเนี่ยมีเขาส่งให้เนี่ยเขาส่งให้ว่ามีอะไรบ้างเนี่ยเขาส่งให้นะครับเขาส่งให้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยลุงพลใส่แล้วตอนนี้ใส่แล้วนะครับ น้องเงินใส่แล้ว ที่จะพูดถึง ลักษณะของพญานาคหน่อยนะลักษณะของพญานาคเขาบอกลักษณะพญานาคเนี่ย ตามความเชื่อของแต่ละท้องถิ่นมันก็ไม่เหมือนกันนะนะโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยพญานาคเขาก็เป็นเป็นงูนะที่ไหนดูมานะ เป็นงูใหญ่เขาว่างั้นนะแต่ต้องมีงอนด้วยนะอ๋อบางที อ่าบางคนอาจเคยเห็นนั่นงูตัวใหญ่ๆจะมีงอนด้วย ถ้ามีงอนแล้วก็ใช่นะเป็นงูใหญ่นะครับ จะมีตาตาสีแดง เนี่ยมีตาสีแดงมีเกล็ดนะครับมีเกล็ดนี่แล้วแต่แหละ เกล็ดอาจจะเป็นสีแดงก็ได้สีดำสีเขียวก็แล้วแต่นะครับ อ่าก็ ก็อ่าพญานาคนี่ก็ก็บอกว่ามีหลายเสียนนั่นเสียนเดียวก็มีหลายเสียนก็มีอ่า แต่ก็บอกว่าถ้ามี ถ้ามีหลายเสียนนี่ก็บอกเป็น เป็นเชื้อสายเป็นเชื้อสายของพญานาคที่ที่เป็นบัลลังก์ของพระนารายณ์เออเราก็เห็นก็ว่ากันอย่างนั้นนะ เป็นเป็นผู้ใหญ่นี่เรื่องเล่าเรื่องเล่าเขาเขาเล่ากันมาอดีตก็เล่าต่อนะครับเอามาดูกันต่อเนี่ยลุงพลกำลังใส่แล้ว นะครับลุงพลกำลังใส่ใส่ไปนะครับ เนี่ยสีแดงๆลุงพลใส่ไปแล้ว นะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรมีแต่ พิธีที่จะใส่เครื่องมงคลอย่างเดียวเนี่ยลุงพลก็ใส่ไปแล้วมีหลายหลายห่อ ครับมีหลายห่อใส่เข้าไปด้านหน้าเนี่ยใส่เข้าไปด้านหน้าลุงพลใส่เสื้อสีขาวนี่ครับใส่เข้าไปเลยนะครับ กำลังกำลังใส่ไปเนี่ยตอนนี้ใส่กันเสร็จแล้ว นะครับใส่เสร็จแล้ว นะครับ แล้วก็เรื่องของอืม พญานาคเนี่ยมันมีเกี่ยวพันกับเรื่องของพุทธศาสนาก็เยอะ เหมือนที่ผมเคยพูดให้ฟัง เรื่องของพุทธศาสนาที่ว่าพญานาคเนี่ย แปลงร่างมาเป็นคน แล้วก็มาขอพระพุทธเจ้าบวชอันนี้ผมก็เคยเคยพูดไปแล้ว แต่มีสิ่งหนึ่งที่ที่พญานาคเขาบอกทำไม่ได้ก็คือเวลาแปลงเป็นร่างคนเนี่ย เวลานอนหลับเนี่ย มันจะต้อง เป็นพญานาค แต่ต้องหลับสนิทนะ พอหลับสนิทปั๊บนี่จะเป็นพญานาคเลยที่เขาเข้ามาเห็นนะนี่ก็ก็เรื่องเล่าสืบเนื่องกันมา ที่น้าเดชเล่าเมื่อก่อนเนี่ยเล่าเมื่อก่อนก่อนคลิปก่อนเนี่ย เพราะว่าอย่างนั้นสิ่งที่พญานาคทำได้คือคือสามารถแปลงร่างเป็นคนได้ แต่ที่ที่ พญานาคทำไม่ได้ก็คือเมื่อแปลงร่างเป็นคนแล้วเวลานอนหลับเนี่ย พอหลับสนิทปั๊บเนี่ยหลับทิ้งตัวเลยหลับลึกหลับหลับนานเลยก็ผมหลับ ถ้าหลับอย่างนั้น ร่างจะกลายเป็นพญานาค นั่นแหละที่ ที่ตอนที่ไปบวชกับพระพุทธเจ้าก็มีพระเข้าไปเห็นว่าโอ้นี่พญานาคเนี่ย ก็ต้องให้สึก นั่นแหละที่สิ่งที่ที่พญานาคทำไม่ได้ก็คือนั่นแหละการนอน อ่าที่มันหลายหลายอย่างสี่ห้าอย่างที่เขาว่ามันนาคทำได้เช่นเวลาโลกลาบเนี่ย โลกลาบนี่ก็ต้องเป็นนาคนะ ไม่ใช่ไม่ใช่แปลงร่างเป็นคนแล้วโลกลาบโลกลาบในในร่างคนก็ไม่ได้นะ พอลอกคราบนี่ต้องเป็นนาคเออ นี่เวลาตายเนี่ยก็เหมือนกันก็ต้องเป็นนาค แต่แปลงร่างมาเป็นคนพอเสียชีวิตปั๊บเนี่ยก็ต้องกลายปั๊บเป็นนาคทันทีเอออะไรประมาณนั้นนะนี่ที่สิ่งที่ที่ที่นาคทำไม่ได้เออเนี่ยครับมีสามสี่ห้าอย่างที่นาคทำไม่ได้ อ๋อนี่พิธีเสร็จเนี่ยพิธีก็เสร็จแล้วเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วก็ไม่มีอะไรแล้ววันนี้ก็น้าเดชก็มา อ่า คุยกันเรื่องพิธีของการอ่า อ่าทำพิธี ใส่วัตถุมงคล ลงในหัวใจพญานาคนะครับในหัวใจพญานาค คือในความเชื่อของของคนคนของพญานาคเนี่ยคนคนฝรั่งก็ไม่ค่อยเชื่อนะคนฝรั่งก็ไม่ค่อยเชื่อแต่คนเอเชียเนี่ยเขาเชื่อกัน คนเอเชียเนี่ยเขาเชื่อกันว่าพญานาคเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยเฉพาะของที่ประเทศอินโดอินโด ประเทศประเทศอินเดีย ประเทศอินเดียนะเขาเขาเชื่ออย่างนั้นนะครับก็พวกอินโดเขาเขาพวกอินโดเขาเชื่อว่านะครับ พญานาคเนี่ยเป็น เป็นเทพ เทพแห่งน้ำมันเป็นเทพแห่งน้ำเขาเชื่อกันนะแต่คนฝรั่งก็ไม่เชื่อ คนไทยโดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เขาเชื่อประเทศไทยประเทศไทยประเทศไทยประเทศลาวแถวนี้อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เขาเชื่อเรื่องพญานาคนะครับเขาเชื่อเพราะเป็นสิ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็บูชากันเยอะนะครับเขาบูชากันเยอะเรื่องเรื่องแบบนี้เขาบูชากันเยอะนะ แล้ว เรื่องของพญานาคนะครับเรื่องของพญานาคเรื่องของอ่า อ่า แก้วแก้วมณีแก้วมณี ของพญานาคเนี่ย เขาบอกว่าเวลาพญานาคเกิดมาเนี่ย มาจุติเนี่ย พอโตเป็นหนุ่มเนี่ย เขาจะต้องไปบำเพ็ญเพียรนะ เขาเขาเล่ากันมาอย่างนั้นนะเขาเขาต้องไปบำเพ็ญเพียรเรียกไปจำศีล ไปจำศีลก็ต้องอาศัยเนี่ยลูกแก้ว อาศัยลูกแก้วลูกแก้วนี่จะ ตัวเองทำบุญมายังไงก็ก็จะมาอย่างนั้นเลย มาอย่างนั้นเลย ลูกแก้วที่ไปจำศีลบำเพ็ญเพียรเนี่ยพวกนี้จะเนรมิตเนรมิตอะไรก็ได้โอ้เนรมิตวิมานอะไรพวกนี้หรือว่าอาหารทิพย์เนี่ยมีความสำคัญ นะครับลูกแก้วนี่มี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 ความสำคัญมากนะครับลูกแก้วมณีเนี่ยมีมีความสำคัญมากเนี่ยมาคุยมาคุยกันว่าเออ พญานาค มีความผูกพันกับพุทธศาสนา ตั้งแต่อดีตมีความผูกพันกับพระพุทธเจ้าอะไรเงี้ย แล้วก็มีความผูกพันกับ คนที่นับถือพุทธศาสนาด้วย แล้วพญานาคนี่ก็มีอีกอีกสิ่งหนึ่ง ก็คือเวลาคนเกิดมันจะมีปีเกิดอยู่นะปีมะโรง งูใหญ่นะคือเป็นสัญลักษณ์เลยว่าเออเป็นสัญลักษณ์ว่าเออเนี่ยคนเกิดวัน คนเกิดปีมะโรงเนี่ยต้องเป็นงูใหญ่ ว่าเกิดมาแล้วจะต้องปี มีอำนาจมีบุญวาสนาอะไรประมาณนั้นเลยนะเออนี่เขาเขาเชื่ออย่างนั้นนะครับนี่วันนี้ก็มาน้าเดชก็มาอัปเดต ในเรื่องของพิธีนี่ก็เสร็จแล้ววันนี้ก็ปิดแล้วอ่าก็ปิดแล้ว นี่ก็ ช่างก็ทำการปิด โผปูน เชื่อมเหล็ก เชื่อมเหล็กเข้าไปโปะเรียบร้อยวันนี้ปิดแล้วครับหัวใจ ด้านของหัวใจพญานาคปิดแล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว ครับต่อไปก็จะเป็นส่วนของอื่นๆที่จัดการนะครับแล้วมีส่วนของด้านหน้าด้านหน้านี่ก็ อีก อีกอีกลูกหนึ่งที่หัวใจที่จะติดแต่ยังไม่ติดก่อนยังไม่ติดก่อนนี่เห็นว่าจะติดวันไหนไม่แน่ใจนะครับอันนี้ลูกลูกลูกแก้วสีชมพูด้านหน้าตรงสร้อยตรงสร้อย ตรงสร้อยสังวานตรงนั้นแหละเขาเรียกแต่ด้านหลังนี่เป็นหัวใจอีกดวง หรือว่าลูกแก้วที่ที่เขาเรียกนะแต่ผมก็เรียกหัวใจดวงที่สี่ที่ผมว่าเนี่ยเออนั่นนะอยู่ด้านหลังส่วนด้านหน้าจะเป็น ลูกแก้วดวงดวงใหญ่นี่ดวงสีชมพูนี่เขามาติดไม่รู้วันไหนเดี๋ยวน้าเดชค่อยมาอัปเดตให้รู้กันนะครับ นี่วันนี้ก็น้าเดชก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณ นะครับขอบคุณ ผู้ให้กำลังใจทุกคนนะครับนะครับเฮียนิดก็มาให้ดูกันแค่นี้นะครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ